โดนใช้นั่น
โดนยัง
โดนตัวเหี่ยว
โดนตัวเยี่ยว เอ้า ตัวเยี่ยวอยู่ใช้น่ะ โอ้ย ปลานี่ปลายังไงนี่
ต้มปลานิลค่ะ
โอ้
ปลานิลกระแสบ
แซ่บเนาะ
กระแสบจ้ะ
เห็นแล้วก็น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย นี่จะเป็นแต่แซ่บแท้
ลองมัน
นอนซอกๆ กันเลยข่อย
มา
ขวด
ลองมา
แซ่บอยู่ ขม
ได้เนาะ
เอาพี่น้องเอ้ย ขอนแก่น อุดรธานี โอเคเนาะ กะมุ่งหน้าเข้าสู่ขอนแก่นพี่น้องเอ้ย ป่านนี้พอดีเฮากำลังสิเดินทาง ตอนนี้ยังอยู่โคราชอยู่เนาะ แต่ว่าก็สิมุ่งหน้าเข้าไปขอนแก่น เฉียดขอนแก่นหน่อยหนึ่ง แล้วก็พุ้นแหละ เจอกันอยู่ขอนแก่นเนาะ ไปใส่กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด มุกดาหาร พี่น้อง เอ้า ตื่นแล้วบ่ซะ
ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว งีบหน่อยหนึ่ง
บ่าวบุญเงิบไปน้องเนาะ เมื่อยอยากนอน ทักทายสบายดีเด้อ ยามค่ำคืน พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนดึกๆ ดื่นๆ ยาวไปเรื่อยๆ ยาวไป พี่น้องเอ้ย ขอนแก่น อุดรธานีเนาะ ไป พี่น้องเอ้ย มุ่งหน้ายาวๆ มื้อนี้ โธ่ บ่เห็นปั๊มอยู่เนาะ โอ้ย ปวดท้องเลยพี่น้องเอ้ย บ่เห็นปก บ่เห็นปั๊มอยู่ ปั๊มอยู่ไส ใครแน่แต่ขับรถกลางคืนกับถนนโล่งๆ ใครแน่พี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆ เนาะ บ่าวยาวกับบ่าว พี่ดำ จักฮอดไสแล้ว ถามดูว่าบุญ ฮอดไสแล้ว ฮอดมุกดาหารแล้วจัก ฮอดได้ข้ามได้ใช่ได้เวลานี้
2 ทุ่มไป
3 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ได้
ฮัลโหล
ใช้บ่
โอ้ย
ฮอดใช้บ่ยาว
อาจารย์
แก่นครับ
ขอนแก่นครับ
อ๋อ ใกล้แล้วกำลังตามหลังไปฉัน อยู่โคราชโคราช <laughs> โคราชกำลังตามตูดตามตูด
อ่า
ขี่ไหมบ่ได้ขี่ไว้นี่ก็ได้
บริขี่ไว้นี่ก็120นึง
อ่า
เพิ่นทายได้เรื่องเจ้าเนาะ
ฮะ
ของเจ้ากับเพิ่นทายได้เนาะ
คือกันนั่นแหละของไผก็ได้ เป็นได้กินข้าวกินน้ำนะบ่
เรียบร้อยเลยนะ
โอ้ บ่ทากันแท้กินข้าวก็ได้
นอนแล้วนอนแล้ว
โดนใช้นั่น
โดนยัง
โดนตัวเดียว
นอนเดียว
โดนตัวเยี่ยวเอา
ที่เก่าที่เก่า
ตัวเยี่ยวอยู่ใช้น่ะ
น้องแม่โรงแรมที่เก่า
โอ้ย เอาพังเบิ่งจะเฮากะ คำว่าเพิ่นสิตรวจก็เฮาก็สิบ่พอเหี่ยวปวดเหี่ยวอยู่ตอนนี้ <laughs> ยันว่าเพิ่นโบกตรวจบ่มีเหี่ยวให้เพิ่นตรวจเด้อ
ยังบอกเลย
เหี่ยวบอกเอ้ยอยู่โคราชบ่อยู่โคราชบ่
ไอ้แล้วก็เดินทางเที่ยวตอนกินข้าวแล้วมันเยี่ยวยก
ตรวจไผน่ะตรวจพี่ดำบ่
เดินไม่ทำมันคนเดียว
เอ้า <laughs> ก็บาปเรา แย่งกันตรวจแต่เล่าแท้
ต่อเลยก่อนครับ
ตรวจแต่คนครับ โอเคเดี๋ยวจะให้คอยให้บาบุญมาเปลี่ยนครับท่าน
เอา
เดี๋ยวจะให้บาบุญมาครับเปลี่ยน
โอ้ยเป่าข่อยมันนั่นยังบ่แห้งเลย
โอ้ยเนาะบาบุญกระโดดเป้าได้เหมือนนั่น
โดนเป่าเท่านึงนะ
เอาก็ฮอดมุกดาหารก็บอกเนี่ยเด้อฉันเด้อ
โดนก่อนข้อมูลเลยใช่ไหม
ได้ เอาคอยไปได้พาไปไว้ได้ทากันแน่
โดนถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ย่างถ่ายเด้อ
โอเค
รอเซเว่นมุกดาหารที่บ่าวเตียงจอดรอผมมา เอาที่แล้วครับ
โอเคครับโอเคได้เจอกันครับ ครับครับผมครับผม
สวัสดีครับ
ครับ โดนตัวเหี่ยวที่เฮ้ย
เงินเดินตัวเหี่ยวเลย ดีครับ
โอ้ยเนาะเอาจิรอดว่าสันนี่ สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดี โดนพี่ดำโดนตัวเยี่ยวพี่น้องเอ้ย โอ้เฮ็ดได้ก็ เพิ่นคือตรวจแต่เราเสร็จเนาะ
หน้าเด้หน้าให้คุณให้
เฮาหนึ่งบ่ได้ดอกเฮาเนาะ บ่เตียงแห้งเต็กพุงเอิดเป็ดอยู่พี่น้องบ่ได้ดอกบ่คือดอก
ตอนเอามาในบ้านแต่รถทัวร์ผมยังตรวจที่
ไปเดินทางต่ออีกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวหาแวะปั๊มก่อนเจ็บท้องแล้วป่ะ ขอนแก่นเลี้ยวซ้าย อำเภอโชคชัยเลี้ยวตรงไป
ไป
เลี้ยวตรงไป โอเค บางคนพี่น้อง FC เพิ่นว่าเข้าไปยังขอนแก่น ไปตาม GPS เนี่ยพี่น้องเนาะ
เพิ่นบอกให้ไปเนาะ
<laughs> เพิ่นบอกให้ไป มันไปอีกทางหนึ่งก็ได้อยู่แต่ว่าบ่เตียงเคยไปอยู่ข้างหนึ่ง เนาะมันก็มีค่าเท่ากันนะกับมันทางมันจะแคบๆนิดนึง แต่ไปทางนี้มันทางตัวเพิ่นเฮ็ดใหม่ กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมุกดาหารเนี่ยมันเป็นทางสี่เลนนั่น มันเลนแบบ สะดวกนะ ตรวจ ก็เลยไปทางนี้ ไปขอนแก่นนี่ก็บ่แม่นว่าสิว่าเข้าไปในขอนแก่นนะพี่น้องเนาะมันเฉียดไปซื่อๆ เฉียดไปขอนแก่นไป แล้วก็ออกใส่กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด มุกดาหารเลย ไป นี่ เหลืออีก350กิโลเมตร ลาบก้อยอาหารตามสั่ง
ครัว
กินบ่
อยากอีบ่
ได้อยู่
ได้อยู่ก็กิน อยู่เนาะ
ศูนย์อาหารมันแม่นบ่ลาบก้อย
ฮะ
ลาบเล่เนาะลาบก้อยเนาะ
ครับค่อย อาจจะแม่นอยู่เนาะ มีหลายอย่าง
อ๋อโบกวับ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  เข้าไปแล้ว
ปั๊บปั๊บนี่ก็ได้ติ
ลาบเป็ดลาบก้อยโอ้ย ไป กินข้าวก่อนฉันพี่น้องเอ้ย
แป๊บหนึ่งเนาะ
โอ้ย
เดินทางต่อเพราะว่ามันได้ข่อย กองทัพมันย่อยแล้วกินข้าวห่อเดียว
ย่อยไว้ดีเนาะ
ไว้เนาะ
ไปฉันพี่น้องลงไปหากินข้าวกินปลาก่อน ไป พี่น้องเอ้ย กินข้าวกันดีกว่า ปาดโธ่ ซึ่งสมิเป็นใจแซ่บๆแท้ ครัวลุงออส ตองเก้า พี่น้องสวัสดีครับผม ยังแซ่บสุดลุง
แซ่บค่ะ
แซ่บทุกอย่าง
ทุกอย่าง
มันจะไม่ได้กินมาทุกอย่างกับบ่บาทนี่ ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย
แต่เปื่อยก็มีได้ต้มเปื่อยหมด
เอา ผมมาแต่พังเล่าวจากชิมอาหารไทยลองเบิ่งจักบาท
ว้ายชิมร้านนี้ผมใหญ่แน่
ว่าต้มปลานี่ปลายังไงนี่
ต้มปลานิลค่ะ
โอ้
ต้มปลานิลกับแสบต้ม
แซ่บเนาะ
กับแสบจ้ะ
เห็นแล้วก็น้ำลายไหลพี่น้องเลย นี่จะเป็นแต่แซ่บแท้ ปาดเอายังบ่บุญ เลือกเมนู <laughs> เอาให้บ่บุญเลือกเมนู
กินบ่เสียห้องไห้
อ๋อ
มีว่าเสียห้องไห้
เป็นแต่แซ่บบ่เลยเด้อเนาะ ยังนี่ต้มกลมกับบ่โธ่
ผมยกไปเบิดเราอ่ะ
มีเป็นก้อยเป็นเสือย่างเป็นต้มปลานิล
เสือย่าง
ผัดปลาไหล
กินว่าเสือย่าง
กิน
เผ็ดปลาไหล
เอาต้มปลานิลถ้วยหนึ่ง
ต้มปลานิลลูกเข็นต้มปลานิล
แล้วก็
สองสามอย่างนี่
ฮะ
แล้วก็ฟรีต้มจานนึง
มันสิมันสิกินเบิดบ่
ถ่ายรูปให้ จะได้ดัง
ก้อยบ่เอาก้อยบ่
ก้อยขมบ่ ไหม
แซ่บบ่ก้อยผม
แซ่บแซ่บ
จังซี่ได้บ่
จังซี่เลย
อยากสิ
ถามบ่จังซี่เนี่ย
ขมตายบ่เอาเรื่องบ่
ฮะแม่นเอาขมมักขมขม แต่ว่าบ่เผ็ดปานใดเด้อ อันนี้มียังครับอันนี้
เผ็ดปลาไหลผัดเผ็ดขม
อันนี้มียัง
แกงอ่อมบ่
อันนี้ก็เป็นจะแซ่บเนาะ
ไปเลย
เนาะ
อ่อมหมู
เอาหมูโอ้บ่ มันหลายบ่เลย ฮะ อยากกินหลายอย่างแต่ยังมันบ่เบิด
ต้มปลานิลใช่ไหม
แกงอ่อม ต้มปลานิลก้อย ได้แล้ว
ได้หาได้
สองสองชาม
ได้
ได้กี่อย่าง
ได้เสือ เสือห้องไห้เนาะ แล้วก็ต้มปลานิล แล้วก็ก้อยกระสาน
สาม อีกอย่างลาบเป็ดมีวะ ลาบเป็ดเบิด โอ้ อย่างอีกอย่างหนึ่ง ดีกว่า ที่จริงเมนูเราก็มีอยู่ เอานี่ว่าจากบาท เนาะ มาเบิ่งบ่ ถ้วยใหญ่ไหม ใหญ่อยู่เหรอ เป็นหม้อหรือว่าเป็นถ้วย เป็นถ้วย กินบ่เบิดไง มันจะได้ถ้วยอันน้อยๆน้อยๆถึงลองชิมหลายอย่างนะ ที่ว่าถ้วยประมาณนั้นลองชิมอันน้อยอันน้อย ยังแบบ ลาบเป็ดกระเบิดเอียงกระเบิด เอียงฉัน โอเคเอาแค่นี้ลองดูก่อนก็ได้ครับ พี่น้อง
แต่ไม่อิ่มให้เติม
ยังบ่เบิด ยังนะ
เลขหมาย
ฮะ
เลขลาว
เลขมา <laughs> เมื่อยเลย นั่งชะงกโดนเลย
เอ้า อันว่าเลขมันนี่เห็นมีแต่11เด้
บ่
มันออก เฮ็ด5 1เนาะ 9 1เนาะ
เอาเลย
ออกเลขมา
เนาะเฮ้ย
651
อ๋อ
มี
สร้างว่า
ใครซื้อใช่ไหมจ๊ะ
บ่ได้ซื้อเลยนะเฮาก็บ่จักบ่มีเวลาซื้อพี่น้องเอ้ย มีเวลาซื้อเลขซื้อเบอร์
โอ้ จับ เป็นยังไงบ้าง
ชื่ออยู่บ่ล่ะเจ้า
บ่ได้ซื้อ
บ่ยาวซื้อจักหน่อยเนาะ
พากันว่ากันไปซื้อได้
บ่ยาวซื้อแล้วถืออยู่แล้ว
เนาะมันมือ ตรวจสอบ
โอ้ย แวะกินข้าวพี่น้องเอ้ยอยู่โคราชเนาะ ก่อนออกเดินทาง มาแล้วจ้า
อ๋อตรวจจ้า เนาะ
แกงอ่อมหมู เสือห้องไห้ ปะโถ โถ
เสือ
โอ้โห เรื่องเลย บาทสินี่ มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
ข้าว
อ๋อ พี่น้องเอ้ย กิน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  ลุยลุยลุย
เอาคนบ่มีกระติก
คือบ้านเฮาใช่ไหมเนาะใส่ถุงเลยเนาะ
ก็ใส่กระติก ลองเลยบ่เฮ้ย
ลองดูนะลุยดูนะ
ลองเลยเนาะเฮ้ยเนาะ
บ่ได้ว่าลายใหญ่กันห้าง
นะ พี่น้องเอ้ย ชิมบ่ได้ชิมเลยเนาะ
กินเลยกินเลยเอาดูเอาดู
เอาตัวนี้ก่อนบ่
เอาเลยเอาดู
แซ่บแซ่บ สมคำล่ำลือบ่ ลาบดิบเด้อพี่น้องเอ้ยว่ากัน
ดิบๆเลยเนาะเนาะ
ได้อยู่
ได้อยู่
แต่ว่ามันบ่เผ็ดเลยต้องเติมเลย กระเทียม
ลืมบอกให้เราขั่ว
หัวบ่
กินเนาะกินกินกิน กินได้อยู่แต่ว่า ขะแม่งขะแม่งนิดนึงนะเด้ตักเจียวใช่ป่ะบุญ คนใส่ขมๆมาประมาณมันบ่ขมขมหรือเปล่า เกย ลองดูลองดู
ลองมัน
ตายตาย
เพิ่มความปงไปอีก
ไล่ๆพี่น้องเอ้ย กินกินกิน
ครับ เอา เสือเนาะ
เสือ
เสือ
โอ้
มา
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อกิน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 
เข้าพี่น้อง เฮ้ย
เห็นว่าบุญกินกี่อิ่มเลย
แซ่บอยู่
พี่น้อง
แซ่บแล้ว
แซ่บไปกินเลย จะแซ่บจะนัวอยู่ คือสิได้ มีเหือมีเฮงอยู่ เนี่ยแต่เงานอนซอกๆกันแล้วข่อย
มา
มันก็ไม่ดิบ แซ่บของนัวพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
มากิน
เดี๋ยวไอ้
<laughs> อายยังไง ข่อยยังนั่นอยู่ข่อยก็ เบิ่งเจ้ากินก่อน เนาะ แซ่บดี เอาอีกนี่บ่วุฒ
ดีป่ะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวสั่งมาอีก
เอามาอีกคนหนึ่งเนาะ
โอ้ย
เออ
จะแซ่บดี
กินตอนหิวแล้วพี่น้องไปกินตอนหิวไว้ แซ่บ
น้องครับ
แซ่บมากเลยแซ่บอยู่
แซ่บบ่แซ่บไปกินเลย
ลุงยังก่อน ลุงก้อนบอกลุงก้อน
พี่ขอข้าวสวย จานหนึ่ง แล้วก็เอานี้แบบคั่วได้ไหมเอาคั่วให้พี่นะจานหนึ่ง ครับผม
เอาเพิ่มอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพิ่ม
เอาเป็นสุก
เอาเป็นสุกอ่ะ ดิบนี่สิยกให้บาบุญเลย กินเรื่อยๆนั่นก็ได้ค่อยกินบ่หลายแล้ว เพราะมันกระเพาะขึ้นน่ะมันย่อยยาก
เอาไปกินด้วยกัน
หืม
กินด้วยกัน
กินอีกบ่ แต่แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
<laughs>
ไม่ได้ถามมันหิวมันอยาก
เนาะ
เพราะเสือชมเสืออี
อืม
ครับ
อืม
ไม่กินแบบนี้เลย
อ่า
เอ้า รสชาติอาหารไทยกับลาวมันต่างกันเลย
บ่
ลาบก้อยคือกันจะมันคือกัน
สั่งบ่สั่งว่าแท้ พี่น้องหิวข้าวแล้วเบิ่ง
มันนี่ชอบแจ้งเลยบัดนี้ครับ
คือมันน่ะสิแนวนั้นแหละแบบนี้ เรากินเพอกินหยังก็สิบ่แจ้งปานใด พี่น้องนะครับ
บัดนี้เนาะ
โอ้โห
ไปเห็นบาวโก้สามพระเอก
เออ แรงบันดาลใจ
คักไอ้เรากินนะ
พี่น้องเลย ซื่นตานอนบ่บะ ตาย เนาะคักอีหลี
ตู้ครับ
เดี๋ยวขอน้องคน มีทิชชู่ไหมครับ ผมมีทิชชู่พี่น้องเลยเนาะ โอเคมากินข้าวนำกัน โดย
ไว้เดียว
มาแล้วมาแล้ว
หากินปลาหมูกันได้ผมเป็นยัง
นี่นั่นบ่
โยเนาะตุ้ยอยู่เดียวเนาะ เป็นได้ไหนจังไดจังได
นี่ขัวเฮ้ย กินมาเฮ้ย แซ่บแซ่บแซ่บนี่เลยนิดนึง จับไม่ค่อยได้ฉบับหนึ่งอ่ะ สแคปไปค่อยน้ำเด้อ บ่เตียงกินข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าขับรถเนาะ แดดมันนั่นแน่นะ แต่มันเงือบเงียบอันนี้ขัวเด้อ ขัว
ลองมา
แซ่บอยู่ผม
ได้เนาะ
ดิบมั้งวะ
ก็ได้อยู่
ดิบข้าวเจ้าดูสิ
แต่ว่าดิบกับข้าวเจ้ามันบ่อยากเข้ากัน
เอาเป็นยังไงนึง ผมอ่ะ
ผมครับ
เสือเป็นเสือ
เสือ
ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อ เอามือ รสชาติที่ตามหา
ตัวนี้ ตบ
แกงอ่อม
แกงอ่อม
ครับ
เนาะ
มา สวยป่ะบุญ
ลุยแล้วบ่
ลุย
เอาเลยบ่
มาพี่น้องเอ้ยขอตัวกินข้าวก่อนเดี๋ยวเดินทางต่อเนาะ จังไรครับ ผมขอบใจขอบคุณขอบคุณในไลน์พ่อแม่พี่น้องบรรจุผู้คนที่ติดตามและก็ฮักแพง อิ่มแล้วพี่น้องเดินทางต่อ เนาะ ก็จักที่ฮอดยามใด ขอตัวกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้ออย่ามันเดึกมันดื่นยังอยู่โคราชอยู่ตอนนี้กันเนาะ มากินข้าวน้ำกันอยู่ดีมีแห้ง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ